พวกเจ้าเคยรู้บ่ ผีปอบเข้าคนแบบใด สวัสดีครับท่านผู้ชม เคยมีคนเก่าคนแก่เว้าให้ฟังหลายๆ คน แต่ละคนอยู่คนละที่ แต่เว้าไปในทิศทางเดียวกัน ว่าผีปอบเวลาเข้าสิงไผ มันสิเข้าทางเก่า แล้วมันก็สิเลือกคนเก่าซ้ำๆ ที่แปลกใจสุดคือว่า ผีปอบมันสิมักเข้ารูเดิมรูเก่า ระหว่างหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้ เข้าดู๋สุดซอกระหว่างใดรู้บ่ครับ คันเฮาใส่เกิบคีบกะหม่องนั่นล่ะครับ หัวแม่เท้า นั่นล่ะครับ บางคนก็บอกว่าเข้าตรงลายหัวแม่เท้าเลย กับเข้านิ้วใดนิ้วหนึ่งก็ได้ บางเทื่อก็สิเป็นจั่งซั้น หรือบ่ก็เข้าตามซอก บ่แม่นหม่องหนึ่งหม่องเดียว มันสิมีอีกหลายหม่องที่ให้เข้าเด้อครับ ก็ตามประสบการณ์ที่ผู้คนได้บอกเล่ามาเนาะครับ เข้าปากแหน่ เข้าคอแหน่ เข้าสะดือแหน่ เข้าใต้รักแร้ก็มี อันนี้บ่ได้เว้าตลกเด้อครับ อันนี้คือเรื่องจริงเด้อครับ บ่ว่าสิเป็นซอกใดๆ เพิ่นก็มีการกล่าวถึงเว้าถึงเด้อครับ บางคนสิคิดว่าคนเล่ากำลังมั่วอยู่ อันนี้บ่จำเป็นต้องมาเว้าเล่นครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับ จากที่ได้ฟังมาจากคนผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเคยเห็น ที่เพิ่นเคยมีประสบการณ์ ที่เคยเห็นต่อหน้าต่อตา เมื่อครั้งสมัยก่อน เพิ่นเชื่อว่าปอบสิหาช่องเข้าในบุคคลคนนั้นแตกต่างกันแต่ละจุด แต่ถ้าผู้ใดเข้าจุดใดได้แล้ว มันก็สิจ้องเข้าแต่จุดนั้นๆ จุดนั้นล่ะค่อนข้างเข้าง่ายออกง่าย มันใช้เข้าออกเป็นประจำ ถ้าหมอผีรู้ หรือผู้มีวิชาอาคมรู้ เขาก็สิเสกฝ้ายขาวไปมัดเอาไว้ เข้าหัวแม่เท้าก็มัดหัวแม่เท้า เพื่อเป็นการปิด ถ้าเข้าแขนก็ผูกแขน เฮ็ดประมาณนี้ ถ้าเข้าคอก็หาฝ้ายไปคล้องคอไปผูก เขาก็สิแก้กันตรงนั้น วิธีแก้วิธีการของเขาโดยเฉพาะ บ่ได้มาเว้าเอาเองเด้อครับ ตอนแรกก็แปลกใจอยู่ แต่พอหลายคนบอกเล่าในทิศทางเดียวกัน ในสิ่งเดียวกัน เรื่องราวคล้ายๆ กัน ทั้งๆ ที่อยู่คนละพื้นที่ คนละเหตุการณ์ ก็เว้าในสิ่งเดียวกัน อันนี้ก็น่าเชื่อเดะครับ เล่ากันว่าตอนแรกๆ ที่ผีปอบเข้าสิงร่างของคนดวงซวยคนนั้น กะสิตาขวาง คำเว้ากะสิเว้าบ่เป็นภาษา อยากกินนั่นอยากกินนี่ ส่วนหลายกะสิเอิ้นกินแต่ของดิบๆ สดๆ โวยวายด่ากราดไปทั่ว คันเผชิญหน้ากับคนที่มีศีลมีธรรม ปอบกะสิบ่ค่อยกล้าสบตานำปานใด อันนี้ได้มาจากคำบอกเล่าของคนผู้เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์เด้อครับ ที่เว้ามานี่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ที่ผู้เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์เว้าสู่ฟัง ถ้าอยากแน่ใจก็หาคนที่มีวิชาอาคมมาขับไล่ บ่ซั้นก็ไปนิมนต์หลวงพ่อมาเพื่อไปจัดการก่อนสิสาย แต่ถ้าผีปอบมันแอบสิงสถิตโดยที่บ่ฮู้โต กะสิมีอาการอ่อนเพลีย บ่มีแฮง ป่วยเป็นกะสะกะแสะ หากผีปอบอาศัยอยู่โดน ชาวบ้านเขาสิเอิ้นว่า ป่วยยืน แฮ่งโดนมื้อกะสิคือคนสิบ่รอด พอตกค่ำอาการกะสิกลับตาลปัตร แต่ความหนักเบากะสิแตกต่างกัน แต่มีลักษณะหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ เหมือนสิหายแต่บ่หาย เหมือนสิแข็งแรง แต่ก็ต้องนอนโซม ชาวบ้านเชื่อว่าผีปอบนี่สิแอบกินตับ กินไต กินเครื่องในคนป่วย อันนี้ว่าไปตามความเชื่อเด้อครับ ปอบแต่ละศพที่ตายกะบ่เคยมีศพใดให้หมอผ่าชันสูตรจักเทื่อ มีแต่เฮ็ดตามประเพณีกันเบิด สิเหลือแหน่ สิมีแหน่ ให้ได้ยินข่าวแหน่ สันนิษฐานแหน่ กะเป็นคำบอกเล่าจากชาวบ้านเท่านั้น ตามที่เข้าใจ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ แบ่งแยกการสิงสถิตของผีปอบ มีลักษณะใหญ่ๆ แบบแรก ปอบเข้าสิงเพื่อเข้าไปแอบลักกินอวัยวะของผู้เคราะห์ร้าย ในจังหวะที่กำลังป่วยไข้บ่สำบาย หรือช่วงชะตาตกต่ำ อันนี้ความเชื่อกันเด้อครับ อีกแบบหนึ่งที่ผีปอบเข้าสิงสถิตก็คือ ลักษณะแบบพึ่งพาอาศัยหาที่หลบ หาที่พัก ภาษาชาวบ้านสิเอิ้นว่า ปอบเกาะอาศัย แบบนี้สิเป็นประเภทรอจังหวะหาคนดวงตกดวงซวย แต่ถ้าหาบ่ได้ คนที่ผีปอบอาศัยอยู่กะสิโดนเล่นงานซะเอง ส่วนใหญ่ปอบแบบนี้สิเป็นปอบเชื้อ เจ้าโตสิบ่รู้เรื่อง กว่าสิรู้โตก็แยกบ่ออกแล้ว อีกแบบหนึ่งก็คือ รู้ว่าตัวเองเป็นที่สิงสถิตของผีปอบ หรือมีผีปอบอยู่ใต้อานัต พวกนี้เขาสิมีคาถาผูกปอบเด้อครับ สิผูกไว้หม่องใดก็ได้ แต่เขาสิบ่บอกไผ ผูกไว้หลักแหน่ ผูกไว้รั้วแหน่ ผูกไว้เสาแหน่ หรือผูกไว้หม่องใดหม่องหนึ่งของบ้าน ก็เป็นเรื่องของเขาครับ แต่เขาสิปล่อยก็ต่อเมื่อหวังอิหยังบางอย่างจากปอบโตนั้น หรือสิปล่อยเพื่อไปทำลายศัตรู อันนั้นก็เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง อาจสิเป็นผีปอบเชื้อ ผีปอบมีวิชาก็ได้ และอีกพวกหนึ่งก็คือ ผีปอบแบบไร้สังกัด จะหาอาศัยสิงสถิตตามสถานที่ต่างๆ หรือบ่กะต้นไม้ กอไผ่ จอมปลวก หรือหม่องใดที่บ่มีเจ้าของ พวกนั้นส่วนใหญ่สิท่าจังหวะอยู่กับที่ สิออกตระเวนหากินแหน่เป็นบางโอกาส ที่คิดว่าตัวเองสิไปได้ คนเฒ่าคนแก่บอกเล่าว่า เวลาดวงวิญญาณผีปอบมันไปใดมาใด มันสิเป็นดวงไฟสว่าง สีเขียวนวลๆ สีแดงแหน่ สีเขียวแหน่ ออกเหลืองๆ แหน่ มันสิใช้เส้นทางเก่าๆ ซ้ำๆ อันนี้เป็นผีปอบแบบบ่มีเจ้าของเด้อครับ แต่ถ้าเป็นผีปอบมีเจ้าของ กะสิหน้าตาคล้ายๆ เจ้าของมันนั่นละ เขาว่ามาเด้อครับ ในสมัยโบราณมันสิแปลงเป็นคน ในตอนเวลาที่โพล้เพล้ หรือวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม หรืออาจค่ำๆ น้อยๆ ก่อนอาทิตย์ขึ้น หรืออาทิตย์กำลังตก สิจำแลงแปลงกายเป็นเจ้าของโตเอง หน้าตาคล้ายๆ เจ้าของก็ได้ มันสิเข้าไปหาคนที่มันจ้องสิเล่นงาน แล้วสอบถามในคำเว้าแปลกๆ เช่น เข้าได้บ่ กินได้บ่น้อ ขอเด้อ ตับเป็นตากินแท้ ขอกินเด้อ ขอเข้าเด้อ มันสิใช้คำเว้าประมาณนี้กับคนที่เป็นหมายมัน ผู้ที่เป็นเป้าหมาย เขาก็จะบ่รู้โตดอก ส่วนใหญ่ เขาก็สิแบบเหมือนงงๆ งวยๆ บ่แน่ว่าสิ่งเหล่านี้สิสะกดอีกฝ่ายได้หรือเปล่า อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้อครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเด้อครับ หากคนที่คุยนำเอ่ยสัตย์ถ้อยคำที่เป็นการเสมือนอนุญาตหรือยินดี นี่ก็สิหมายถึงว่าเปิดทางให้ดวงวิญญาณผีปอบให้เข้าสู่เจ้าของ อันนี้คือเรื่องจริงเด้อครับ ว่าเฮาไปตอบตกลงโอเคยินดีอิหยังจักอย่างหนึ่ง ก็เสมือนว่าได้เปิดทางให้โอกาสดวงวิญญาณผีปอบนั้นเข้าสู่บุคคลที่ถูกจ้องเล่นงาน อันนี้คือเรื่องจริงจากปากของผู้เฒ่าผู้แก่ครับ จากประสบการณ์ที่เพิ่นเคยพ้อมา และส่วนใหญ่ก็สิเป็นลักษณะคล้ายๆ กัน แต่ผีปอบมันก็มีหลายแบบเด้อครับ พญาแถนแหน่ ผีแถนแหน่ ผีฟ้าแหน่ ตามความเชื่อเด้อครับ เขาก็เชื่อว่าพญาแถนคือเทวดาอยู่เทิงสวรรค์ ผู้ดูแลชี้ชะตาลิขิตชีวิตผู้คน อันนี้คือในเชิงความเชื่ออีกด้านหนึ่งนะครับ บางความเชื่อนี่ก็บอกว่าผีฟ้านี่หมายถึงผีปอบ หรือดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษาลูกหลาน อันนี้ก็เป็นบางความเชื่อเด้อครับ หวังว่าทุกคนสิแยกแยะออกเด้อครับ หากความเชื่อนั้น หรือคนในครอบครัวป่วย ไปรักษาหม่องใดก็บ่หาย แพทย์แผนปัจจุบันวินิจฉัยโรคก็บ่ได้ หากครอบครัวใดสืบเชื้อสายผีฟ้าอยู่ในครอบครัว จำเป็นจะต้องมีการจัดพิธีบวงสรวงรำผีฟ้า แล้วอาการของผู้ป่วยกะสิดีขึ้นหรือหายไปได้ ในพิธีรำนั้นบางพื้นที่เขากะสิให้คนป่วยสวมใส่เสื้อผ้าเหมือนในพิธีกำหนดเอาไว้ แล้วต้องออกมาร่ายรำกันในพิธีนั้นนำ แต่การสิรำผีฟ้าก็ต้องได้รับการสืบเชื้อสายมาเท่านั้น ถึงสิสามารถรับหน้าที่นั้นได้ ก็หมายถึงว่า ผู้ที่จะมารับหน้าที่ในการรำผีฟ้านั้น หมอแคน นางรำ นางเทียน หรือนางเทียม อิหยังก็ว่าไป เขากะสิสืบเชื้อสายนางรำมาจากบรรพบุรุษ เขาจั่งสิมาเฮ็ดหน้าที่ตรงนั้นได้ บ่แม่นว่าอยู่ๆ ไผสิมาสมัคร หรือไผสิอุปโลกน์เจ้าของขึ้นมา อันนั้นบ่ได้ คือความเชื่อนี่เขาก็ต้องสืบเชื้อสายแบบเฮ็ดหน้าที่นี้กันต่อมาครับ หรือบางกรณีครับ แต่ถ้าหากครบวาระรอบปี ถึงหัวปี ลูกหลานบ่มีการจัดพิธีหรือบวงสรวงพิธีผีฟ้า คนในบ้านก็จะบังเกิดเจ็บป่วยแบบไร้สาเหตุ พอจัดพิธีบวงสรวงแล้ว ทุกอย่างก็จะมลายสิ้นอย่างกับบ่เคยมีมาก่อน ผู้ที่อยู่กับวิถีสืบเชื้อสายนี้จั่งสิเข้าใจดี อันนี้ผมเล่าแบบย่อๆ สู่ฟังครับ เล่าแบบรวมๆ สู่ฟังเด้อครับ ถ้าเอาเข้าจริงรายละเอียดก็สิหลายกว่านี้ สำหรับผู้ที่บ่รู้จักก็สิได้เข้าใจว่า นี่คือความงมงาย สิ่งเหล่านี้ ถ้าบ่เจอกับตัวก็จะบ่รู้สึกเลยเด้อครับ สรุปว่าผีปอบนี่ก็มีหลายลักษณะ และมีความแตกต่างกันออกไป สิ่งที่เล่ามาก็ได้รับความรู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่บอกเล่าต่อกันมาเด้อครับ ตามความเชื่อ ตามความเข้าใจของแต่ละประสบการณ์ทุกคน เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่ไผๆหลายๆคนอาจจะประสบพบเจอกันมาบ้างแล้วครับ แต่บทสรุปส่วนใหญ่จะมาจากมุมมองของทัศนคติของแต่ละส่วนบุคคล แน่นอนว่าคำตอบของแพทย์แผนปัจจุบัน คงจะเป็นคนละเนื้อหาจากหมอผีหมอธรรมของชาวบ้าน ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสิไปตามไผ เฮาก็ควรจะรับมาไตร่ตรองอีกที อย่าเพิ่งไปสรุปเอาว่าเขาคิดจั่งใด เขาเป็นแบบใด เฮาสิให้ไผสรุป และจั่งใดก็ดี เฮาก็ควรพินิจ พิจารณา แยกแยะ และก็ใช้สติกันให้มันหลาย เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล เพราะบางทีคนที่ประสบพบเจอ เขาสิบ่เข้าใจในสภาวะนั้นดอก สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีชัย สวัสดีครับ